สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ 18 เมษายนนะครับ 2564 นะครับผมก็เป็นช่วงของเข้าสู่ช่วงของสัปดาห์ต้นของสัปดาห์นะครับอีกหลังจากเลยเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับหลายหลายท่านก็เข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็คือช่วงนี้ก็เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า บางคนมีปัญหาทั้งการเงินการงาน และรวมไปถึงภาวะ ภายในครอบครัวนะครับแต่สิ่งอื่นสิ่งใดนะครับสิ่งที่เราต้องอดห่วงไม่ได้คือสุขภาพนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับถ้าสุขภาพเราดี ทุกอย่างก็จะฟันฝ่าไปได้เพราะว่าสุขภาพดีจะเป็นก้าวแรกของการดำเนินชีวิตนะครับตอนนี้เรื่องของโรคระบาดโควิดก็ยังคงต้องเฝ้าระวังและต้องทุกคนต้องระมัดระวังในการเดินทางไปไหนมาไหนต้องมีแมสปิดปากแล้วก็ทิ้งระยะห่างกันนิดนึงนะครับอย่างน้อยๆสักเมตรครึ่งนะครับแล้วก็มีเจลล้างมือนะครับแต่หลายๆสถานที่เขาก็จะมีเจลล้างมือให้เราอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องติดกระป๋องเล็กๆนะครับ ขวดเล็กๆเอาไว้ในกระเป๋าสักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีแมสปิดปากนะครับเป็นเรื่องที่ ป้องกันตัวเราเองและก็คนรักของเรานั่นเองนะครับตอนนี้โรคระบาดโควิดเนี่ยก็ยังคงระบาดไปทุกพื้นที่แล้วนะครับจากที่ตาม ฟังจากข่าวนะครับก็ทั่วประเทศแล้วนะครับหลายๆท่านก็ต้องพึงระมัดระวังตัวเองเอาไว้กันทุกท่านนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยนะตรงนี้นะครับถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าเดินทางไปไหน ที่เราไม่คุ้นเคยแต่ถ้าเราไปไหนที่คุ้นเคยเราก็จะต้องสำรวจว่าช่วงเวลาไหนไปดีหรือช่วงเวลาไหนไม่ควรจะไปนะครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงก็ ระวัดระวังกันเอาไว้นะครับก็มีแมสปิดปากนะครับแล้วก็มีเจลล้างมือนะครับแล้วก็ทิ้งระยะห่าง สักเมตรครึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน ระมัดระวังดูแลสุขภาพกันให้ดีที่สุดนะครับก็ขอเป็นห่วงทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาไร้พยากรณ์ช่วงเข้าสู่สัปดาห์ หลังจากเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะพยากรณ์เกี่ยวกับผู้เกิดปีนักษัตรนะครับว่า ท่านใดเกิดปีนักษัตรอะไรในกลุ่มของ อันไหนนะครับจะมีเรื่องอะไรเด่นบ้างนะครับผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด4กลุ่มแต่ใน1กลุ่มจะมี3นักษัตรนั่นเองนะครับก็คือ จะมีปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกระกาจอและก็กุลนะครับคนไหนเกิดปีนักษัตรอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นกำลังใจให้ผมได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักพยากรณ์สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะคนไหนต้องการดูดวงกับผมก็ติดต่อมาได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วก็ไลน์เอาไว้นะครับก็ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีค่าครูอยู่บ้างนะครับผม ก็พิมพ์เข้ามาทักทายสักนิดหนึ่งนะครับส่วน เรื่องของผมรับดูดวงเนี่ยก็มีทั้งแบบวันเดือนปีเกิด ลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีรวมไปถึงจิตใบไม้นะครับแล้วก็รวมไปถึงการจับพุทธคุณพระเครื่องเพื่อเสริมดวงชะตานะครับคนไหนมีพระเครื่องดีๆอยากจะรู้ว่าพระเครื่องคุณมีพุทธคุณแบบไหนก็ แต่ตรงนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับก็นำมาเช็คกันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มการพยากรณ์แล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด4กลุ่มแต่ใน1กลุ่มจะมี3นักกษัตริย์นั่นเองนะครับเริ่มจากกลุ่มแรกนะครับในช่วงของสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือในช่วงของ สัปดาห์ใหม่นะครับก็เจอตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารไปเนี่ยฮะนะครับแต่ว่าเราจะมาเน้นว่า ในแต่ละกลุ่มจะมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับจะมีอะไรเด่นๆบ้างนะฮะ กลุ่มแรกนะครับ จะมีการเด่นในเรื่องของความได้รับการช่วยเหลือได้รับการอุปถัมภ์จากเจ้านายคุณถ้าคุณเป็นลูกจ้างคุณที่คุณขอร้องเอาไว้คุณจะได้รับการช่วยเหลือแบ่งเบานะครับแต่เราต้องแสดงศักยภาพความอดทนความขยันก่อน คุณแง่โชว์ผลงานให้เจ้านายคุณเห็นและคุณจะได้เรื่องของการสนับสนุนได้รับการเห็นใจนะครับถ้าเป็นลูกจ้างประจำแต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับคุณต้องแสดงศักยภาพในเรื่องของสินค้าคุณ product ของคุณและคุณจะประสบความสำเร็จแล้วจะได้ลูกค้าที่เป็นรายใหญ่พอสมควรนะครับหรือถ้าเกิดคนใด นะครับยังไม่ได้รู้จะลงทุนอะไรในช่วงของสัปดาห์หน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการลงทุนที่ดีนะครับแต่ต้องได้รับการสนับสนุนก่อนนะครับก็คือมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนและจะประสบความสำเร็จโดยง่ายนะครับในกลุ่มนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเป็นค่อนข้างจะโอเคในช่วงของสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับตั้งแต่วันที่18 19 20ไปเนี่ยจะค่อนข้างโอเคกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือมีปีเถาะมะแม และก็ปีระกานั่นเองนะครับกลุ่มนี้ที่ค่อนข้างจะดูโดดเด่นที่สุดนะครับก็คือปีมะแมนั่นเองนะครับจะได้รับการอุปถัมภ์เป็นอย่างดีเกี่ยวกับเจ้านายคุณหรือลูกค้าของคุณนั่นเองปีมะแมจะดูโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับแต่อีกสองนักษัตรก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นกันนะครับผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับขอขอบคุณนะครับที่ช่วยกดแชร์นะครับขอขอบคุณนะครับ ต่อมานะครับกลุ่มที่2แล้วนะครับกลุ่มที่2นะฮะว่าจะมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ ปัญหาที่มีอยู่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับได้รับการเห็นใจ นะครับให้ไปติดต่อ ที่เราเคยตกลงกันเอาไว้ถ้าเกิดคุณเป็นเซลล์อยู่หรือเป็น ทำงานเกี่ยวกับการทำยอดกลับไปหาลูกค้ารายเดิมๆและทุกอย่างจะได้รับคำตอบในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะมีปีนักษัตรอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับก็มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยให้ไปติดต่อลูกค้ารายเก่าๆไว้ก่อนนะครับแล้วคุณจะได้รับข้อเสนอดีๆหรือคุณต้องหาข้อเสนอดีๆให้เขาและจะได้ข้อสรุปที่ดีนั่นเองนะครับ บุญเก่าจะมาหนุนนำในเรื่องของวาสนาของคุณนะครับในกลุ่มนี้ก็คือมีปีชวดนะครับปีมะโรงและก็ปีวอกนะครับพูดง่ายว่าถ้าคุณเป็นคนทำบุญมาตลอดคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามากับลูกค้าที่คุณเคยติดต่อมาจะประสบความสำเร็จนะครับในกลุ่มนี้ถ้า มองแล้วนะครับที่โอเคที่สุดก็คือปีมะโรงนะครับจะโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มนี้ก็จะมีปีชวดมะโรงและก็ปีวอกนั่นเองนะครับแต่ปีมะโรงจะได้เปรียบหน่อยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนทำบุญมาโดยตลอดบุญจะหนุนนำให้คุณเจอสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วถ้าเกิดคนไหนเป็นเซลล์อยู่ให้ไปติดต่อรายเดิมๆนะครับแล้วมีข้อเสนอดีๆคุณจะได้ข้อสรุปที่ดีนั่นเองแต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจให้ไปติดต่อ รายเก่าๆหรือลูกค้า เจ้าเก่าๆของคุณหรือบางทีลูกค้ารายเก่าคุณเขาอาจจะหาลูกค้าให้คุณอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่โอเคอีกนะครับ ต่อมานะครับกลุ่มที่3แล้วนะครับกลุ่มที่3แล้วนะฮะ กลุ่มที่3จะโดดเด่นด้านของอะไร จะต้องบอกไว้ก่อนว่ากลุ่มนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองต้องระมัดระวังนะครับและที่สำคัญที่สุดเราคาดหวังอะไรไว้เนี่ยถ้าเป็นลักษณะเสี่ยงทายหรือเสี่ยงโชคหรืออะไรที่มัน เขาเรียกว่าคาบลูกคาบดอกในการลงทุนน่ะถ้าเป็นเกี่ยวกับการเสี่ยง ทายหรือเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆที่เกี่ยวกับโชคลาภต่างๆเนี่ย ไม่ควรเลยนะครับในการลงทุนต่างๆถ้าเกิดคนไหนชวนให้คุณลงทุนอะไรก็แล้วแต่คุณเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับเลี่ยงได้จะดีที่สุด และหรือไม่ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่และคิดจะลงทุนอะไรสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยหรือในช่วงสัปดาห์เนี่ยเป็นไปได้ นิ่งเขาไว้อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับในกลุ่มนี้นะครับแล้วถ้าเกิดคนไหนเป็นลูกจ้างประจำอยู่ตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้ ใครเพื่อนฝูงคนไหนในกลุ่มของคุณเนี่ยในช่วง ยืมตังคุณคุณเลี่ยงได้เลี่ยงไว้ก่อนไม่เช่นนั้นคุณจะโดนเชิดได้ง่ายๆนะครับคู่แน่ว่าในกลุ่มนี้จุดเด่นจะเป็นในทางลบมากกว่าทางดีนะครับ ก็คือทางดีเนี่ยจะเป็นเรื่องของความรักที่จะดีขึ้นแต่นิดเดียวนะครับก็คือความรัก ชอกช้ำมาแต่ว่าคนรักเก่าจะขอคืนดีแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากนักเพราะบางทีเราก็ทำใจแล้วในการที่เขาจะกลับมาครั้งนี้เพราะว่าทะเลาะกันบ่อยเหลือเกินประมาณนี้นะครับกลุ่มนี้ก็คือมีปีฉลู มะเมีย แล้วก็ปีจอนะครับฉลูมะเมีย แล้วก็ปีจอนะครับกลุ่มนี้เนี่ย จะเบาหน่อยและจะสบายหน่อยนะครับก็คือปี ฉลูนั่นเองนะครับปีฉลูจะเบากว่าเขาหน่อยนึงนะครับแต่วิธีเสริมดวงกลุ่มนี้ต้องฝึกนั่งสมาธิเยอะๆนะครับหรือไม่ก็แผ่เมตตาจิตหรือไม่ก็พยายามกรวดน้ำบ่อยๆนะครับอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับตรงนี้จะไปเกี่ยวกับเรื่องของบางทีเราทำเท่าไหร่ทำคุณคนไม่ขึ้นเลยนะครับหรือถ้าเกิดตอนนี้เราเป็นหนี้เป็นสินอยู่เนี่ยแล้วคาดหวังว่าเราจะต้องหาวิธีการเพื่อให้ได้ กำไรเร็วๆเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะกลายเป็น ซ้ำแล้วซ้ำเติมตัวเองไปอีกนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ อยู่กับตัวเองให้มากแล้วก็ทำตัวให้นิ่งไว้จะดีกว่าแล้วฝึกนั่งสมาธิแล้วจะดีนะครับแล้วพยายามกรวดน้ำบ่อยๆและจะเป็นการดีสำหรับกลุ่มนี้นะครับ แต่ปีฉลูจะเบากว่าเขาหน่อยนึงนะครับ กลุ่มนี้ผมขอผ่านไปนะครับเอาละเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มที่4นะฮะ กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ จะโดดเด่นเป็นเรื่องของอะไร จะโดดเด่นในเรื่องของ เรื่องชู้สาวเรื่องของเพศตรงข้ามเรื่องของเสน่หาถ้ามองไปเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับตอนนี้คุณต้อง อาจจะได้เรื่องของถ้าเกิดเป็นการลงทุนโดยการใช้วาจาจะเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเป็นการลงทุนโดยการใช้ทรัพย์อันนี้จะไม่ค่อยดีนะครับแต่จะมีจุดเด่นในเรื่องของวาทศิลป์พูดง่ายๆว่าถ้าคุณไปเจรจาไปติดต่อถ้าเป็นเซลล์เนี่ยไปติดต่อหลายๆเจ้าคุณจะเป็นคนเนื้อหอมนะครับคือจะได้เรื่องของการเจรจาออกมาดีแล้วข้อสรุปค่อนข้างจะดีนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่เนี่ยในกลุ่มนี้นะครับจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ต้องไม่ควรลงทุนแต่ว่าได้การเจรจาไว้ก่อนได้นะครับในกลุ่มนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนแต่เหมาะกับการที่เราจะเป็นลักษณะ คนกลางในการประสานจะดีกว่านะครับกลุ่มนี้ก็คือมีปีขาน มะเสงและก็ปีกุลนะครับแต่จุดเสียของกลุ่มนี้นะครับก็คือเรื่องชู้สาวถ้าเกิดตอนนี้คุณมีคู่อยู่ต้องระมัดระวังเรื่องการนอกใจกันหรือความเข้าใจผิดกันหรือมีคนเข้ามาหรือถ้าเกิดคนไหนเป็นคนโสดอยู่นะครับระวังเรื่องคุณจะเป็นตกเป็นบุคคลที่3ได้ก็คือเขามีคู่อยู่แล้วแต่เขามาเหมือน พูดกับเราว่าเขายังโสดอยู่ต้องระมัดระวังหน่อยในกลุ่มนี้นะครับก็คือมีปีขานมะเสงและก็ปีกุลนะครับแต่ถ้าหนักที่สุดก็คือปีกุลนะครับหนักที่สุดแต่ถ้าเบาหน่อยก็คือปีขานนะครับปีขานจะเบากว่าเขานิดนึงแต่ปีกุลก็จะหนักหน่อยนะครับ แต่คุณจะมี เรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆนะครับ คุณจะได้โชคลาภกับเพศตรงข้ามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับแล้วก็การเงินกับเพศตรงข้ามแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับในกลุ่มนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงาน กับการเงินจะโอเคแต่ความรักไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ ตอนนี้คุณไม่ควรจะลงทุนอะไรมากแต่เน้นการเจรจาเข้าไว้บางทีคุณอาจจะเป็น เขาเรียกว่า จับเสือมือเปล่าก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นลงทุนปุ๊บเงินคุณจะจมถ้าเป็นไปได้ก็เป็นประเภทติดต่อประสานงานไว้ก่อนจะดีกว่านะครับก็ จุดเด่นในกลุ่มนี้ก็คือเป็นเรื่องของเสน่หาแบบฉาบฉวยนะครับก็จะออกมาดีแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะเรื่องชู้สาวเรื่องความรักก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเบาที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือปีขานนั่นเองนะครับแต่ถ้าจะหนักก็คือปีกุลนะครับก็จะหนักนิดนึงนะครับ ผมนะครับซินแสหลี่หมงก็พยากรณ์ครบทุกนักษัตรแล้วและครบทุกกลุ่มแล้วนะครับคนไหนต้องการจะดูดวงผมนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเราก็จะหาวิธีเสริมดวงให้ด้วยนะครับผมก็มีอะไรก็ติดต่อทักทายมาได้นะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความโชคดีนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับโชคดีดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับครับสวัสดีนะครับ